สวัสดีครับทุกคนครับผมหนึ่ง nuenglc ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับในช่วงของหลอนตามสั่ง อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เรื่องราวที่คุณจะได้รับชมรับฟังในต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของการ อย่าหาทำ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องราวนี้นั้นจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของนักศึกษาท่านหนึ่งครับที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพใหม่ๆแล้วก็ไปพบเจอกับดวงวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอนั้นผิดหวังกับความรักมากและสุดท้ายเธอตัดสินใจทำสิ่งสิ่งนี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังเรื่องราวของการอย่าหาทำในครั้งนี้นั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยคืออย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนของคุณรับฟัง จะได้อย่าหาทำสิ่งสิ่งนี้
อย่า หา ทำ อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ กว่านี้ ให้เขาไปดีเถิดเธอ
เรื่องราวนี้ส่งมาจากคุณปิยะนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปในสมัยที่ตัวของคุณปิยะนั้น เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆซึ่งตัวของเขาเองครับได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางนานะครับซึ่งผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยอะไรแล้วก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่หอพักหอพักหนึ่งครับซึ่งหอพักนั้น เป็นของป้าของเขาเองครับเป็นป้าที่เป็นญาติห่างๆกันซึ่งตัวของเขานั้นได้อยู่ฟรีครับโดยที่ไม่ได้เสียเงินค่าห้องแต่อย่างใดซึ่งอพาร์ตเมนต์ของป้าเขานั้นมีห้าชั้นครับชั้นหนึ่งและชั้นสองเนี่ยมีคนอยู่เต็ม ส่วนชั้นสามก็มีคนอยู่บ้างแต่ว่าไม่เต็ม ชั้นสี่เนี่ยพอจะมีอยู่บ้างประมาณห้องสองห้อง แต่ว่าชั้นห้า ไม่มีใครอยู่เลยครับ นอกจากห้องของเขาแล้วซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับที่ทำไมตัวเขาได้ไปอยู่ชั้นห้าแค่ห้องเดียว และคนอื่นๆนั้นอยู่ชั้นล่างๆกันหมดเลยซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นหอพักของป้าก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรครับซึ่งบริเวณรอบๆหอพักนั้นก็อยู่กลางชุมชนเล็กๆครับก็จะมีบ้านคนทั่วไปนะครับบ้านชั้นสองชั้นบ้างเป็นปกติครับเหมือนเป็นในชุมชนทั่วไปปกติ แต่ว่าอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมากว่าใครครับสามารถมองเห็นจากไกลๆระเบียงของห้องเนี่ยสามารถมองเห็นป่ากกได้จากทางไกลๆเลยนะครับซึ่งตัวของเขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ชั้นห้านี้กับ roommate อีกหนึ่งคนนะครับเพื่อนของเขาทำงานเสริมที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่อยู่ในย่านนั้น ช่วงเวลาที่กลับก็ประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนของทุกๆวันครับส่วนตัวของเขาเองก็จะไม่ค่อยได้นอนห้องนี้สักเท่าไหร่ครับบางครั้งก็ไปค้างห้องเพื่อนบ้างทำรายงานอะไรอย่างนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะนอนอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันครับ แต่ทุกครั้งครับที่กลับมาที่ห้องเนี่ย ตัวของเขาเริ่มจะสงสัยครับว่า กลับมาทีไรจะเห็นผมยาวประมาณกลางหลังครับตกอยู่ตามพื้นซึ่งมันน่าแปลกมากครับเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยผมไม่ยาวขนาดนี้และตัวของเขาเองก็ไม่ได้ผมยาวขนาดนี้ด้วยแต่ว่าเส้นผมเนี่ยเป็นเส้นผมที่ยาวมาก แล้วก็เจอแบบนี้อยู่บ่อยครั้งครับเป็นเวลานานที่เห็นเส้นผมนี้เนี่ยร่วงอยู่ที่พื้นอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่ได้เอะใจครับเก็บความสงสัยนี้ไว้แล้วก็ไม่ได้ถามเพื่อนด้วยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตัวของเขานั้นคิดว่ารูมเมทเนี่ยอาจจะพาเพื่อนผู้หญิงมานอนที่ห้องก็เป็นได้ จนระยะเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือนครับ เหตุการณ์แปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้นหลายๆอย่างครับซึ่งเหตุการณ์แปลกๆมันก็ต่อเนื่องมาจากการพบเจอเส้นผมในทุกๆครั้งนี่แหละครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเพื่อนผู้ชายต่างคณะของผมนั้นมันนอนค้าง และตัวของเพื่อนนั้นก็พาแฟนมาด้วย พวกเรานั่งกินข้าวในห้องครับแล้วก็มีการดื่มเล็กน้อยบ้างเป็นตามประสาวัยรุ่นนะครับ ทุกอย่างดูจะเหมือนปกติครับจนกระทั่งมาถึงตอนที่ อยู่ดีๆครับแฟนของเพื่อนที่มาด้วยนั้น กรีดออกมาเสียงดังครับ เหมือนกับว่าหวาดกลัวอะไรบางอย่างสุดๆราวกับว่าเห็นอะไรบางอย่างเข้าให้ซึ่งตัวของเขาเองรูมเมท แล้วก็แฟนของแฟนที่กรีดเนี่ย ตกใจกันมากครับบอกว่าเฮ้ยอย่าหาทำอะไรแบบนี้ดิมันน่ากลัว ตัวของแฟนเขานะครับพูดจาไม่ได้ศัพท์เลยครับ เหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังเสียสติอย่างรุนแรงครับ สุดท้ายครับเพื่อนก็ได้พาแฟนของเขาแล้วก็มุ่งตรงไปส่งที่บ้านเลยครับโดยที่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ตัวของเขาและรูมเมทเนี่ยต่างงงกันเลยครับว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะกับเหตุการณ์เมื่อกี้ แล้วทำไมจู่ๆเขาถึงกรี๊ดขึ้นมาหลังจากนั้นมา ก็ยังคงเกิดเหตุการณ์ประหลาดนั้นอยู่ซ้ำๆนะครับ เส้นผมเนี่ยก็ยังพบเจอเช่นเดิมแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับก็อยู่กันมานานพอสมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่าอยู่หอนี้มาเนี่ยเกือบจะเข้าเดือนที่แปดแล้วละครับ จนตัวของเขาเองครับเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับว่า เวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำไมมันลักษณะเหมือนกับว่า มีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ว่าตัวรูมเมทเนี่ยคงจะไม่ได้เอะใจอะไรครับเพราะว่ากว่าเขาจะเลิกงานมาเนี่ยก็ดึกแล้ว กลับมาถึงก็คงไม่ได้คิดอะไรก็คงเหนื่อยจากงานมาถึงก็อาบน้ำแล้วก็นอนเลยซึ่งไม่รู้นะครับว่าตัวของเขาเนี่ย คิดไปเองหรือเปล่าครับ จนอยู่มาวันหนึ่งครับจำได้ว่า วันนั้นครับ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง แสงของพระจันทร์เนี่ยส่องสะท้อนเข้ามาในห้อง ช่างดูสวยงามเหลือเกินครับ บรรยากาศมันได้จริงๆคืนนั้นผมฝากเพื่อนรูมเมทซื้อแอลกอฮอล์ขึ้นมาดื่มกันในห้องสักหน่อยแล้วก็คุยเรื่องสัพเพเหระกันไปเรื่อยครับคุยกันไปว่าเฮ้ยถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ยอย่าหาทำอะไรนะเว้ยอย่าหาทำอะไรแปลกๆนะเว้ยเดี๋ยวว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นพอคุยกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็จิบแอลกอฮอล์ไปได้สักประมาณครึ่งกลมครับ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้านอนครับรูมเมทของเขาก็นอนอยู่ตรงมุมหนึ่งของห้องครับ ส่วนตัวของเขาเองก็นอนอยู่ที่หน้าประตูระเบียงนอนดูพระจันทร์อยู่อย่างนั้นนะครับแสงพระจันทร์ในคืนนั้นสว่างกระทบไปทั่วป่ากกเลย ระหว่างที่ผมนอนคุยเรื่องต่างๆกับรูมเมทอยู่นั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏตรงหน้าครับ ตัวของเขาเอง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในชุดคลุมท้องลูกไม้สีฟ้าอ่อน เดินออกมาจากห้องน้ำ ตรงไปที่ระเบียง ซึ่งห่างจากตัวเขาเพียงแค่ไม่ถึงเมตรครับ ห้องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มาก จากตรงที่เขานอนกับระเบียงเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเป็นห้องน้ำ ระเบียงเนี่ยแค่ระเบียงเล็กๆเท่านั้นครับพอที่จะแค่ตากผ้าได้เอง ผู้หญิงคนนั้นครับหยุดยืนอยู่ตรงระเบียงแล้วเอียงหน้ามาหาผมเล็กน้อยแสงของพระจันทร์ส่องเป็นเงากระทบพอได้เห็นรายละเอียดใบหน้าชัดเจน ตัวของเขาตกใจมากครับเพราะตอนนั้นเนี่ย เธอหันมา และพูดว่า พี่ไม่ต้องกลัวหนูหรอก พี่ก็อยู่ของพี่ หนูก็จะอยู่ของหนู หนูรอแฟนหนูมารับ แล้วหนูก็จะไป สิ่งที่ตัวของเขาเห็นนั้นทำเอาตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ตัวแข็งทื่อขยับไม่ได้ จากห้องเล็กๆนะครับมีเพียงแค่ตัวของเขาและรูมเมทเนี่ยกลับกลายมีใครไม่รู้อีกคนหนึ่งครับมาอยู่ด้วย สิ้นคำนั้นครับเธอก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ หลังจากที่เธอลับสายตาไปตัวของเขาเริ่มมีสติแล้วก็กลับมาขยับตัวอีกครั้งหนึ่งได้ครับแล้วก็รีบหันไปหารูมเมทที่นอนอยู่ตรงมุมห้องครับภาพที่เห็นคือรูมเมทมันนอนตาค้าง และสีหน้าที่ตกใจมากแสดงว่าสิ่งที่เพิ่งพบเห็นไปเมื่อกี้ ไม่ใช่ตัวเขาเห็นคนเดียวครับ ตัวเขานั้นสติแตกมากครับเพราะว่านอนอยู่ตรงระเบียงซึ่งห่างจากผู้หญิงคนนั้นเพียงแค่เอื้อมมือเดียวเท่านั้นเองครับตัวของเขาและรูมเมทครับต่างพากันมองหน้ากัน ต่างคนต่างรีบเก็บของแล้ววิ่งลงไปข้างล่างทันทีเวลานั้นประมาณตีสามครับตัวของเขาและรูมเมทเนี่ยไปนั่งรออยู่ที่ชั้นล่างจนถึงเช้าเลยนะครับพอรอจนถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าครับร้านค้าแถวนั้นก็เริ่มเปิดแล้ว ตัวของเขาเองก็ด้วยความสงสัยครับว่าเหตุการณ์เมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่จึงได้ไปสอบถามพี่เจ้าของร้านครับว่าห้องที่ตัวของพวกเขาอาศัยอยู่นั้น มันเกิดเหตุการณ์อะไรกันแน่ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาลงมาซื้อของพี่เจ้าของร้านก็จะถามอยู่เสมอนะครับว่าเพิ่งจะมาอยู่ใหม่เหรออยู่ชั้นไหนล่ะตัวของเขาเองก็บอกว่าตรงระเบียงชั้นที่มีผ้าเช็ดตัวตากอยู่ครับแล้วก็ชี้ขึ้นไปที่ชั้นห้าครับ เจ้าของร้านเขาก็เงียบๆครับแล้วก็ไม่พูดอะไรต่อ ตอนนั้นเองครับตัวเขาก็แปลกใจครับว่า เอ้า ทำไมพี่เขาไม่เล่าอะไรให้ฟัง จนครั้งหนึ่งครับมีคนมาถามตัวของเขาเองครับว่า เจออะไรหรือยัง ซึ่งตัวของเขาเองก็งงครับว่าเจออะไรเขาก็ได้ตอบไปครับว่าเจออะไรครับพี่ ซึ่งคนที่ถามเนี่ยก็ไม่ตอบครับได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็หัวเราะกันอยู่ในร้าน แต่เช้านี้ครับตัวของเขาเนี่ย ได้คำตอบแล้วครับว่าที่ทุกคนถามกันมาตลอดนั้นว่าเจออะไรเจออะไร ซึ่งเป็นคำตอบที่เขาไม่อยากจะเจอนั่นเองครับ พี่เจ้าของร้านครับเล่าให้ฟังว่า ก็เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยมีสาวโรงงานที่อยู่ไม่ไกลจากที่เนี่ยมาเช่าห้อง เขามาเช่าห้องอยู่กับผู้ชายคนนึงนะ แล้วทีนี้เนี่ยผู้หญิงก็ท้องผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ขอตัวกลับไปอยู่ต่างจังหวัดก่อนช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์พอดีก็กะว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็คงมาผู้ชายนั้นก็บอกกับแฟนนะว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ยจะพาญาติผู้ใหญ่มาสู่ขอแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น ผู้หญิงอ่ะถูกทิ้งอยู่ที่อพาร์ตเมนต์จนท้องแก่สุดท้ายเธอตัดสินใจผูกคอตายที่ห้องน้ำกว่าใครจะรู้ก็ล่วงเลยประมาณอาทิตย์กว่าแล้วแหละ คิดดูเอานะว่าเธอเนี่ยจะเฮี้ยนขนาดไหนพอหลังจากที่ตัวของเขาได้ฟังเรื่องราวนั้นครับถึงกับตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองถึงแม้ว่าตัวปกติแล้วตัวของเขาเนี่ยมักจะเห็นผีเห็นวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขามีเซนส์ แต่คราวนี้ไม่คิดว่า สิ่งที่เขาเห็นนั้นจะอยู่ใกล้มากแล้วก็ชัดมากๆด้วยแต่ไงก็คงต้องฝืนอยู่ต่อไปก่อนเพราะด้วยความเป็นนักศึกษาที่เพิ่งย้ายเข้ามาด้วยอีกทั้งมันเป็นหอของป้าด้วย จะย้ายออกไปเนี่ยมันก็เสียหน้ากันเปล่าๆแต่ตัวของเขาเองก็ต้องจำใจอยู่กับที่นี่ไปก่อนครับ พอลองคำนวณดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับถ้าเกิดจะย้ายออกตอนนี้ หลังจากนั้นครับเขาก็เริ่มปรับตัวครับปรับตัวในที่นี้คือปรับตัวให้ชินกับการพบเจอผู้หญิงคนนั้นนะครับ เขาบอกนะครับว่าเวลาจะกินข้าวเนี่ยก็จะพูดว่ากินด้วยกันเลยนะ เท่าที่เห็นอยู่คงไม่มีเวลาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หรอก ซึ่งเธอเองก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบครับเธอก็ไม่เคยออกมาให้ตัวของเขาได้เห็นอีกเลยนะครับ ซึ่งมันแปลกมากครับแปลกตรงที่ว่า เวลาที่ตัวของเขานั้นไปไหนมาไหนครับเพื่อนจะชอบทักว่า ทำไมไม่พาเขาขึ้นมาด้วยอ่ะ แรกๆตัวของเขาเองก็งงครับยืนยันเลยครับว่าบ้าหรือเปล่ามาคนเดียวหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่เขาออกไปเรียน เขาจะพูดว่า ไปด้วยกันไหมถ้าอยู่ห้องมันเบื่อซึ่งเพื่อนในคณะแล้วก็ในคนในมหาวิทยาลัยเนี่ย หลายคนนะครับจะบอกว่า มักจะเห็นผู้หญิงเดินตามตัวของเขาอยู่ในทุกๆที่เลยครับผมและพอเมื่อเขาขึ้นปีสองครับก็พอมีเงินเก็บบ้างแล้วเนี่ย ก็ได้ย้ายไปอยู่หออื่นครับซึ่งหอใหม่เนี่ยอยู่ไกลจากตรงนั้นมากแต่เรื่องราวที่พบเจอผู้หญิงนั้นก็ค่อยๆจางหายไปครับแต่ตัวของเขานะครับเชื่อว่าทุกวันนี้ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ยังคงอาศัยอยู่ตรงนั้นแหละครับเพราะทุกครั้งเมื่อเวลาขับรถผ่านตัวของเขาก็ยังรู้สึกวิววิวรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวผู้หญิงนั้นยังคงรอคอยแฟนของเธออยู่ที่ที่เดิมไม่ไปไหนครับ ซึ่งเธอเองคงจะเสียใจมากครับกับการที่โดนแฟนทิ้งแล้วไม่กลับมาในครั้งนี้ครับ เหมือนกับเรื่องราวเรื่องนึงครับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้น อกหักจากผู้ชายคนหนึ่งที่เธอรักมากนะครับซึ่งเธอไม่คิดนะครับว่าจะถูกผู้ชายคนนี้เนี่ย หักอกได้ลงคอครับซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับเป็นผู้ชายที่เธอรักมากแต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ทิ้งเธอไปเช่นเดียวกันครับถ้าคุณผิดหวังหรืออกหักกับความรักอย่าหาทำอะไรแบบนี้เลยครับ ผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำไปเนี่ย มันจะทำให้เราติดอยู่กับอดีตครับจนเราลืมมองคนรอบข้างไปนะครับว่ายังมีคนที่รักเราและเป็นห่วงเราอยู่เสมอ เรามัวแต่มองคิดถึงอดีตครับว่าคนก่อนๆเนี่ยเราเป็นยังไงแต่เราลืมมองไปว่าเขานั้นทำอะไรให้เราเจ็บซะมากกว่าผมพูดไปเนี่ยคุณอาจจะไม่เข้าใจครับยังไงลองฟังเพลงอย่าหาทำของพี่ atom ดูนะครับและเรื่องราวของ เอ็ม วี ที่เราได้รับชมไปนั้นเป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นครับยังมีภาคต่ออีกนะครับเพราะว่าเพลงอย่าหาทำนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพลงแรกในของอัลบั้มกรรมเลยนะครับและยังมีผลงานเพลงอีกเยอะเลยนะครับที่จะมาอยู่ในอัลบั้มกรรมนี้รวมไปถึงภาคต่อของ เอ็ม วี อย่าหาทำด้วยนะครับซึ่งภาคต่อนั้นจะมาตอนไหนยังไงก็ติดตามดูนะครับผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็น เอ็ม วี ที่เนื้อหาดีเพลงก็เพราะนะครับและที่สำคัญประโยคอย่าหาทำนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า มันติดหูมากๆครับทุกคนต้องเคยได้ยินและผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยพูดอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปฟังเพลงใหม่ของพี่ atom นะครับชื่อเพลงว่าอย่าหาทำจะได้ไม่ทำให้ใจนั้นเจ็บไปกว่านี้ ให้เขานั้นไปดีเถิดเธอ
อย่า
สวัสดีครับ
หา ทำ อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ กว่านี้ ให้เขาไปดีเถิดเธอ อย่า หา ใคร มาทำให้ใจต้องเจ็บ อีกที แค่ไม่มีใครสักปีไม่ตายหรอก
ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปฟังเพลงอย่าหาทำ เอ็ม วี เพลงใหม่ Direction ใหม่ของ atom ที่อยากให้คุณได้ชมที่ YouTube Official White Music และฟังเพลงทาง ทู ไอ ดี จู iTunes Spotify รวมถึงติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage White Music